สวัสดีครับ วันนี้ผมชีต้านะครับ แล้วก็คุณกายเหมือนเดิมนะครับอ้าวเฮ้ยเป็น spy ทำไมเอ้ยเปลี่ยนร่างเป็น spy เหมือนเดิมดิเฮ้ย ยังไม่ต้องปลอมตัวโอเค Uber Saw นะครับจากความสามารถพิเศษก็คือถ้าแทงไปหนึ่งครั้ง อย่างเช่นอย่างนี้ มันจะเพิ่ม25นะครับ25แทง4ทีก็ตะแทง4ทีก็ Uber Charge เต็มครับ โอเค โอเค รอแป๊บหนึ่งรอคุณกายมาก่อนครับ อีก2ทีนะครับ อีก2ทีใช่ไหมคุณกาย อีก2ที โอเค รอแป๊บ อีก2ทีครับ โอเค อ้าวที่เม้นเฉยเลย โอ้ อะไรวะ โอเค ก็อย่างตามชื่อนะตาม achievement โอเค คุณกายลงมา เดี๋ยวผมจะใช้คิสเคิร์ฟให้มันหมดไปโดยปริยานะ แบบห่วยๆคือไปโอเค ปืนจะกลายเป็นคลินะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวทีหลัง เดี๋ยวผมจะใช้ให้มัน
You are great doctor!
ให้หมดไปเร็วที่สุด เปลี่ยนเป็น spy โอเค เปลี่ยนเป็น spy โอเค ท้อนมานะครับ
I'm going to saw through your bones!
อย่างนี้ครับ แทงครั้งเดียวเต็มเต็มนะครับเต็มร้อยเต็มร้อยก็จะใช้ได้อย่างนี้เลย เฮ้ย
Oktoberfest!
กดผิด โอ้ย กดผิด ฮิวฮิวไปเลยฮิวไปเลย แล้วก็ Uber Saw นะครับ สามารถไปด้วยไปด้วยโอเค วันนี้ผมกับคุณกายก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ